สวัสดีนะคะ ต้อนรับตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีคนถามซินแสว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ตรุษจีนปีนี้ควรจะปรับนะคะ ในเรื่องของโหงวเฮ้ง และก็ในเรื่องของดวงชะตาอย่างไรนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ธาตุน้ำนะคะ ราศีฟ้านะคะ เป็นน้ำหยางมากับธาตุไม้ก็คือตัวเอียงนะคะ หรือตัวขาน สิบสอง นักษัตริย์นะคะ ดังนั้นเนี่ย ธาตุน้ำมากับธาตุไม้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการปรับโหงวเฮ้งนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะปากจะต้องเต็มอิ่มนะคะ แต่ไม่ได้เกิดจากการเติมสารใดๆไปที่ปากนะคะ จะต้องทาน้ำให้เยอะนะคะ เพราะปากคือธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้ปากอวบอิ่มตอนกลางคืนอาจจะทาลิปมันบำรุงปากนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นดาวพุธนะคะ ทำให้การเจรจาค้าขายเนี่ยมีโอกาสประสบโชคดีมากขึ้นนะคะ ส่วนธาตุไม้นะคะ ก็คือตัวขาหรือนักกษัตริย์ขานะคะ เป็นจุดกำเนิดนะคะ หรือเขาเรียกว่าเป็นต้นฤดูไม้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับธาตุไม้ไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นเล็บนะคะ หรือแม้แต่ราชาแห่งธาตุไม้ก็คือคิ้วเนี่ยควรจะต้องเขียนคิ้วให้ยาวสุดปลายตานะคะ และถ้าใครนะคะต้องการธาตุไม้ก็มีโอกาสเนี่ยเขียนคิ้วให้เข้มเขียนคิ้วให้สวยนะคะ แล้วก็มีโอกาสไปสักคิ้วก็จะทำให้ท่านนะคะกระตุ้นในเรื่องของ โชคต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นนะคะปีนี้ธาตุน้ำมากับธาตุไม้นะคะ หรือปีเหรินเอียงนั่นเอง ท่านต้องดูแลคิ้วกับดูแลปากให้ดีค่ะ ท่านจะประสบโชคดีนะคะ ในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ดาวพฤหัสคือธาตุไม้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่การงานนะคะ ส่วนธาตุน้ำก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักกับกระแสการเงินนะคะ ครั้งใดนะที่ท่านมีเงินนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเนี่ยความรักและความสุขของท่านก็จะดีด้วย ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แนะนำทุกคนทุกท่านดูแลในเรื่องของคิ้ว ดูแลในเรื่องของปาก ส่วนท่านผู้หญิงนะคะ ผมคือราชาแห่งธาตุไม้ก็ให้ท่านดูแลผมนะคะ ให้สวยสดงดงามมากขึ้น ท่านก็จะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของการเงินและความรักค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ความรู้ดีๆจากน้ำหอมนะคะ ยูฟิล นะคะ by ดอกเตอร์ทองนัชชานะคะ ใครที่สนใจนะคะในเรื่องของการปรับนะคะให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ที่ดีมีความมั่นใจที่ดี ก็สามารถสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก ผลิตภัณฑ์น้ำหอมจาก ยูฟิล นะคะ by ดอกเตอร์ทองนัชชานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามที่ซินแซลงเอาไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณความรู้ดีๆ แล้วก็ขอให้คุณขอให้ทุกคนทุกท่าน ประสบโชคดีจู้หนี่ซิ่งฝูชินเหนียนไขว้เล่อฟู่อิงเทียนเซี่ยรวยชนะทั่วล่า แล้วก็อุปสรรคใดๆที่มีมาขอให้ผ่านพ้นไปและเจอแต่สิ่งที่ดีในปีใหม่ปีนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ